คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ไปเราไปตามกันต่อนะครับสำหรับเซียนรุ่นนะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานะครับ วันศุกร์นะครับมีใครโชคมีใครหมานกันบ้างเนาะนะครับวันศุกร์นะครับอ่าเลขออกอยู่ที่สองศูนย์ศูนย์สองนะครับเนาะ นะครับนะก็เซียนรุ่นก็ให้เข้าอีกคือเก่านะครับเนาะเข้าอีกเหมือนเดิมนะครับตรงๆนะครับเนาะ อ่าวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับเด้อวันนี้พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับที่ยี่สิบแปดนะครับ นะก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นะครับนะก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ ก็ให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะเพราะว่าสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ นะครับตอนนี้ก็เข้ามาหลายงวดนะครับสำหรับเซียนรุ่นนะครับเนาะ นะก็ขอให้เข้าอีกนะครับเนาะก็ขอให้เข้าอีกอย่าหลุดนะครับงวดนี้ก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆนะครับเนาะ นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะได้เอาเอาไว้ทำบุญทำทานกันนะครับเนาะหรือว่าใครนะครับมีโชคมีหมานนะครับเนาะที่จะ ค่าน้ำชากาแฟนะครับของเซียนก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับสำหรับเลขบัญชีนะครับเนาะ นะครับของเซียนรุ่นนะครับเนาะ นะวันนี้ก็จะมีแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับเนาะ มาให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอีกไม่กี่วันนะครับเนาะรัฐบาลไทยก็จะออกอีกนะครับเนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยเซียนรุ่นก็ให้ไว้เรียบร้อยแล้วเด้อนะครับไปเข้าไปดูกันนะครับเนาะ นะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมีโชคมีหมานกันทุก ทุกทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับก่อนนะครับ ก็วันนี้เซียนรุ่นนะครับก็ให้วิ่งอยู่ที่ศูนย์กับเก้า เก้ากับศูนย์นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเด่นเก้ากับศูนย์นะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะนะมันอาจจะหลุดก็ได้มันอาจจะเข้าเหมือนเดิมก็ได้นะครับเนาะนะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าตัวไหนกันบ้างนะครับแล้วก็วงกลมให้ตัวไหนนะครับเนาะไปกันเลยนะครับ ครับผมมาเรามาตามกันเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ของเซียนรุ่นนะครับวันที่ยี่สิบแปดคือวันจันทร์วันพรุ่งนี้เด้อนะครับวันนี้คลิปลงวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะถ้า ชอบก็กดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับทางช่องจำนอง พาม่วนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้นะครับเนาะวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะครับเซียนรุ่นให้ตัวไหนนะครับเนาะ อ่าให้เด่นนะครับเราแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับเนาะ เซียนรุ่นนะครับเนาะเซียนรุ่นนะครับ ก็ให้ไปที่ เก้ากับศูนย์นะครับเนาะนะเรามาดูกันเลยว่า จับคู่ให้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะอ่ะ เก้าห้า หนึ่งห้านะครับ เอฟ ซี สองศูนย์นะครับเนี่ยตัวเก่าแล้วเนาะ ห้าศูนย์ เก้าหก หนึ่งหก สามศูนย์ สองห้านะครับ เอฟ ซี เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ สองเก้านะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะสามตัวนะครับมีสามตัวด้วยนะครับ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็ศูนย์ สองห้านะครับ เอฟ ซี เนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเน้นย้ำนะครับ งวดนี้ก็ขอให้เข้าเหมือนเดิมเด้อนะครับศูนย์หกสอง ห้าสามเก้า เจ็ดหกหกเก้านะครับ นะก็ขอให้เข้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับเซียนลุนนะครับ งวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณาให้ดีๆนะครับเนาะใช้วิจารณญาณใช้วิจารณาให้ดีนะครับเนาะ นะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็เน้นย้ำกันไว้ตลอดนะครับว่ามันมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่สามารถรู้ได้เด้อมันจะเข้ามันจะหลุดตัวไหนนะครับเนาะนะก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆนะครับเนาะ นะวันนี้วันวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับก็ขอให้เข้าตรงๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะครับ อ่าเซียนก็วงกลมไว้ให้อยู่นี่ครับ นะครับเด้อ ตัวที่ไม่วงกลมก็ออกได้นะครับนะตัวไม่ได้วงกลมก็ออกได้เด้อนี่คือตัวเซียนชอบนะครับ นี่ครับตัวเซียนที่เซียนชอบนะครับส่วนมากก็จะออกตัววงกลมแหละครับเนาะ หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกนะครับ นี่แหละครับมีเก้าห้าหนึ่งห้าสองศูนย์ห้าศูนย์ สองห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับเนาะสลับ อ่า ตัวที่เซียนชอบนะครับเนาะนะตัวที่ไม่ได้ชอบก็คือมีไม่ได้วงกลมนะครับมีเก้าหกหนึ่งหกสามศูนย์สี่ศูนย์สองเก้าก็มีสิทธิ์ออกได้เหมือนเดิมนะครับเนาะ มีสิทธิ์ออกได้เหมือนเดิมนะครับเนาะ นะมีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า ไม่มีใครรู้ได้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะเอาไฮไลท์สักหน่อยเด้อนะครับมันจะได้สวยงาม จะได้เฮงๆปังๆกันนะครับเนาะ วันนี้ก็จะไปตามต่อนะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนลำปาวเซียนอุดรเซียนโคราชนะครับ คนกทมนะครับงวดที่แล้วหลุดหมดเลยนะครับเนาะให้ศูนย์ศูนย์นะครับออกข้างหน้าหมดเลยนะครับ นะศูนย์ศูนย์ออกข้างหน้านะครับเนาะ นะครับมันออกศูนย์สองสองศูนย์นะครับเนาะ เอฟ ซี ต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับเซียนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนกทม เซียนอุดรนะครับเนาะคนบ้านนอกหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะก็หลุดกันไปเป็นแถบๆนะครับเนาะ นะครับ ขอเรียกเบิ้ลหน้านะครับเนาะนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับนะใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับเนาะสำหรับเราพัฒนาวันพรุ่งนี้เด้อนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับเอาไปจัดเอาไปซื้อกันสำหรับเซียนลุนนะครับ วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยนะครับเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับนะก็ขอให้โชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ